สนุกมากๆเลยนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับที่วัดเจดีย์นะครับอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ยิ่งช่วงนี้ยุคนี้คงจะไม่มีใครนะครับ ที่ไม่เคยได้ยินนะครับหรือได้รู้จักนะครับ กับ ไอ้ไข่นะครับเด็กวัดเจดีย์นะครับ ครับวันนี้ผม โค้ชเหลิมหรือบ่าวเหลิมบายใจเฉิบนะครับ ขอนำท่านมานะครับ เที่ยวที่วัดเจดีย์นะครับ งานทอดกฐินวัดเจดีย์นะครับ วันนี้ผู้คนมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง หรือว่าภาคใต้นะครับเนี่ยผมได้หมุนไปรอบๆให้ท่านดูนะครับ นี่คือผู้คนจากทั่ว ทุกสารทิศนะครับ จากที่ผมได้ไปสัมภาษณ์แล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ขณะนี้กำลังเซลฟี่ถ่ายรูปกันนะครับ เซลฟี่กันนะครับเห็นไหมครับชาวบ้าน ภาคเหนือ ภาคอีสานภาคกลางภาคใต้นะครับ วันนี้มารวมกันอยู่ ที่วัด เจดีย์นะครับด้วยบารมีและแรงศรัทธาของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ซึ่ง ช่วงนี้วินาทีนี้นะครับก็ โดนมากๆแรงมากๆนะครับ แต่อยากจะบอกว่านะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ เขามีชื่อเสียงมานานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยที่เดินกันนะครับยังไม่มีรถรานะครับ ผมเป็นคนอำเภอขนอม พ่ออยู่อำเภอสิชลนะครับ รู้จัก ไอ้ไข่ดีนะครับบนบานศาลกล่าวนะครับงัวศูนย์ควายหายนะครับ ก็จะบูชา ที่เจดีย์ร้างนะครับ ลูกกรอกเจดีย์ร้างนะครับ ก็คือไอ้ไข่นะครับ อันนี้ใครๆก็รู้กันนะครับ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับ ไปเข้าฝันกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ทำเป็นรูปไม้ตะเคียนนะครับไว้ที่เจดีย์ร้างนะครับเขาบอกว่าต่อไป นะครับบ้านเมืองมึงจะเจริญชาวบ้านมึงนะครับ จะร่ำรวยนะครับมึงปั้นรูปกูนะครับแกสลักรูปกูไว้ที่วัดนี้แหละมันเป็นวัดนะครับ มีแค่เจดีย์นะครับนั่นคืออดีตนะครับครับวันนี้กับผมบ่าวเหลิมบายใจเฉิบนะครับได้นำประวัติ ของผู้ใหญ่เที่ยงนะครับผู้ สร้างไอ้ไข่แกสลักไม้หลังจากนั้นหลวงพ่อเทิมนะครับ มาบวชนะครับแล้วก็ ท่าน ตั้งใจไว้ว่าจะสร้างวัด3วัดนะครับวัดที่1ผมจำชื่อวัดไม่ได้ท่านสร้างมาก่อนแล้วมาสร้างวัดเจดีย์ที่เจดีย์ร้างเป็นวัดที่2แล้วก็ปั้นรูปไอ้ไไข่แห่งวัดเจดีย์ไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อวัดเจดีย์เสร็จนะครับ ท่านก็ให้พระองค์อื่นมาเป็นเจ้าอาวาสท่านก็จาริกไปสร้างวัดวัดที่สาม มีชื่อว่าวัดสะสี่มุมนะครับ ในเขตอำเภอสิชลเช่นกันนะครับ หลังจากนั้นท่านก็มรณภาพนะครับ ท่านมีสมณศักดิ์เป็นพระครูนะครับ นี่คือประวัติ สั้นๆของตำนานไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์นะครับ ผมบ่าวเหลิมบายใจเฉิบนะครับ เป็นลูกหลานบ้านขนอมและสิชลนะครับ แม่เฒ่าพ่อเฒ่านะครับ ปู่ย่าบนบานศาลกล่าว ลูกหลานเจ็บไข้ไม่สบายนะครับ ให้ไอ้ไข่ช่วย รู้จักมานานนะครับ ไม่น่าเชื่อว่านะครับ สิ่งที่ไอ้ไข่ไปเข้าฝันผู้ใหญ่ ในอดีต นะครับ ว่าต่อไปนะครับ จะทำให้บ้านเมืองเจริญนะครับ มึงปั้นรูปกู เหลือเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง วันนี้บ่าวเหลิมบายใจเฉิบขอลาท่านไปก่อน นะครับ จากวัดเจดีย์นะครับ วันนี้เป็นวันทอดกฐินด้วยนะครับครับ ผมขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ครับผมวันนี้บ่าวเหลิมบายใจเฉิบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ